สวัสดีครับพบกับผมนะครับอาจารย์เอกวันนี้ผมมีรีวิวเกี่ยวกับคนที่เอาชาเขียวของอาจารย์เอกแล้วก็น้ำขิงสามสหายของอาจารย์เอกไปกินแล้วก็มารีวิวผลปรากฏว่า14อีกครั้งเหมือนที่อาจารย์เอกบอกไว้จริงๆเดี๋ยวท่านมาดูข้อความนี้นะครับพี่สมโพธหรือว่าพี่โพธนั่นเองนะครับ เขาบอกว่า14อีกครั้งครับตามที่อาจารย์เอกโฆษณาไว้จริงแล้วก็ขำกิ๊กกักมานะครับอายุ43แล้วนะครับเท่ากับพอๆกับอาจารย์เอกเลยนี่นะครับเฟิร์นก็บอกว่าพี่สมโพธทำไมหน้าใสผิวเนียนขนาดนี้คะนี่มีการคุยกันนะครับทานชาเขียวอย่างเดียวเหรอคะ สุดยอดเลยค่ะอ๋อทานน้ำขิงด้วยนะครับยินดีกับพี่เขาด้วยพี่เขากินมา3เดือนนะครับปรากฏว่ารู้สึกผิวลื่นขึ้นนะครับเนียนขึ้นครับดีจริงชาเขียวอาจารย์เอกตัวนี้นะครับแล้วก็ส่งคลิปมาด้วยนี่คือเรื่องราวของ คนที่นำไปปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับพอเอาไปใช้แล้วมันก็เกิดผลแบบนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครก็ตามที่ท่านอยากจะ14อีกครั้งพูดง่ายๆก็คืออยากจะผิวดีอ่ะเนี่ยผิวพรรณเนี่ยนะครับลื่นเนียนนะครับอยากจะผิวใสอยากจะผิวสะอาดอยากจะขับพิษออกจากตัวไม่ว่าจะเป็นที่ผิวหรือรวมไปถึงในหลอดเลือดของท่านในหลอดเลือดเราเนี่ยนะครับท่านกินน้ำขิงสามสหายเว้นครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นท่านกินน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงาดำที่ผมบอกไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับแล้วก็อบเชยบอระเพ็ดมะระขี้นกไอ้พวกนี้จะเอาของต่างๆที่อยู่ในหลอดเลือดโดยเฉพาะน้ำตรงน้ำตาลเบาหวงว่าหวานหายเกลี้ยงหมดนะครับท่านเอาไปทำ120วันรู้เรื่องตบท้ายปิดด้วยชาเขียวชาเขียววิธีชงก็บอกหลายรอบแล้วนะครับไปทำแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ดื่มแล้วถ้ามากกว่านั้นถ้าดีกว่านั้นอีกไปทำเอาใบย่านางรางจืดนะครับเอาไปทำเป็นน้ำปั่นกินแล้วก็เอาถั่วเขียวต้มต้มกินแล้วเอาไปปั่นแช่ในตู้เย็นผมบอกวิธีทำไว้หมดแล้วนะครับย่านางกับรางจืดแล้วก็ถั่วเขียวต้มนี้ก็สำคัญถ้าทำไปด้วยทำทั้งหมดเนี่ยแล้วตามด้วยแกนสับปะรดอีกอย่างหนึ่งโอ้ยมึงเอ้ยสุดยอดครับก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันลองไปทำกันดูนะครับอยากให้ทุกคนดูแลร่างกายของท่านให้ดีๆนะครับพยายามกินของที่มันปลอดภัยแล้วของที่มันมีพิษเนี่ยยังไงยังไงมันก็ต้องมีปนมาบ้างเราก็ต้องขับพิษออกด้วยวิธีที่กล่าวไปข้างต้นวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับอย่าลืมพบกันได้ผมไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับถ้ามาไม่ตรงเวลาก็จะเป็น2 ทุ่มประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพที่ดีและจงมีจิตใจที่ดีด้วยคิดดีพูดดีทำดีขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ นี่ตามสูตรเว้ย